ค่ะ วันนี้นะคะมาเลยมาทักทายค่ะ หายไปเนิ่นนาน หายไปเกือบอาทิตย์เลย หืม หืมโอ้โหดูแววตาดิอุ้ยงอนนั่งหักเลยเว้ย แมบแมบแม่ โอ้ งอด้วยอะไรดีวะ เด็กไม่สนใจแม่แม่งอด้วยอะไรดีนะ ช่วงนี้บอกเลยว่าคุณแม่กับคุณพ่อนี่ยุ่งมาก เราก็เลยวันนี้ก็มีเวลาเด็กน้อยคนนึงก็แบบ งอนเนาะแบบว่าอะไรอะอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ไม่มีเวลาให้เด็กๆเลยแล้ววันนี้เราก็เลยมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้มะลิก็คือกระดูกนะคะกระดูกขัดฟันของโปรดของมะลิค่ะ เอาไหม ทำไงอุ้ยยิ้มยังยิ้มยังอุ้ยดูตูดตะก่อนตูดทรายแล้วค่ะ ตูดทรายแล้วค่ะ นี่วันนี้กินเปรมมากอิ่มมากเอาเปล่า เอาไหม เอาใช่ไหมคะ เอาเนาะอุ้ยเอาเอาเอาอ่าโอเคนะแม่แกะให้ลูกแป๊บหนึ่งจ้ะอ่ะตอนนี้เราก็แกะเสร็จแล้วนะคะ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเนี่ยดูดูขานะ ดู แม่สอนไม่จำเลยลิบอกให้นั่งนะลูก อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะเออ ชื่นใจเขาแหละ นี่แหละความสุขเล็กๆน้อยๆ เป็นไง มันอร่อยสดชื่นไหม มันยังไง เอาคืนกลับมาดีนี่ถ้ามันไม่อร่อย ความสุขของมะลิล่ะ เขาจะมีความสุขทุกครั้งนะที่เขาได้เล่นอยู่กับเรา นี่ แม่ขอแม่ขอลูกอ่ะ แม่ขอได้ไหม แม่ขอได้ไหมเอ้ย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  เอาแล้ว นี่แหละความสุขของเขา เขาให้ขัดฟันนะให้ขัดฟันเป็นไง ไปละ ไหนพ่ออยู่ไหนเร็ว นะไปเล่นกับพ่อไปลุกไป เสร็จเสร็จแม่แล้วเว้ย เฮ้ยหนึ่งสองสาม เฮ้ย ฟิว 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 โมโหแล้วนั่นดูดูโมโหแล้วโมโหแล้ว โมโหแล้ว อ่ะขัดฟันแล้วเออขัดฟันเนี่ยเขาต้องให้ขัดฟันดีแบบนี้เอออย่างนี้ถูถูถูแบบเออถูถูเออฟันเออถูแบบนี้ อืมถู เนี่ยฟันจะได้ขาวสะอาดลูกเอ้ย ก่อน อย่าแกล้งเด็กเลย เอ้ยอย่าแกล้งมะลิเลยสงสาร <laughs> หนูนอนเป็นหมีแพนด้าเลย นี่